เปียกม่วง
ผู้เดียวกินก็หมด
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนพันสบายดีแน่ เพิ่นมาเกี่ยวข้าวก่อนเด้อเพิ่นก็เลยบ่เห็นในคลิปอันมาเอาอาหารให้เพิ่น คนดุเข้าป่าก่อนล่ะวันนี้ก็สะอึ้งกับมาก็เออพานี่เออพา
มาเกี่ยวเอาลูกมันลูกเข้า
เกี่ยวข้าวลูกข้าว ม
ลูกเข้าเพิ่นีเพิ่นปะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาเกี่ยวเอา เพิ่นดูสงสารพี่น้องสะอึ้งกับมาเกี่ยวคือกันเด้อ
มากับน้องไผ่แน่
อืมมากับน้องไผ่มากับใบสอน เด้ทีมงานเฮา หลานเคยยี่ใช้หลานเคยค่ะ
มันเคยอยู่พ้นเสื้อตำรวจ
เออ
เอ้า ใครจะเป็นร้านเคย
อืม
น้อง
ลูกฮักแน่ ลูกฮักอีกนะ นี่กินข้าวต้มหมูอยู่ซื้อซื้อมาให้เมื่อเช้านี่กำลังกิน
มากับน้องชายรถไถมารถไถเพิ่นมาพามา
ไปไปเบิ่งข้าวพี่น้อง
นี่คือเฮ็ดร้าน
เกี่ยวลูกข้าว
ทำบ่เคยเฮ็ดนาเลย
นางพันเพิ่นกำลังเกี่ยว นางแตวเลยอยู่เฮือนอยู่น้ำพ่อนางแตว คนบ่ค่อยบ่ค่อยแข็งแห้งปานใดเขาเลยให้อยู่เฮือน น้องใต้ ก็อยู่เฮือนกับน้องก๊อฟ แม่มาเกี่ยวข้าวอาลุข้าวน้ำข้าเจ้า ข้าเจ้าเอาข้าวให้ เบิ่งข้าวพี่น้องขนาดลูกมันเลยนี่เกี่ยวไปแล้วสุดนึงล่ะ มันป่งมา เป็นลูกข้าว แม่นเบิดผู้ เหลืองๆผู้แม่นจนเบิด
โอ้ยอย่าปล่อยเนาะ
หน้าอันนี้บ่ได้แปดสิบได้ร้อยปลายเปล่าค่ะ
เลย อืมน้อย
อืม สะอ่อนด้วยเนาะ
ตาหนึ่งเลย
เฮกตาร์หนึ่งบ่นี่
อืม เดี๋ยววันให้ตานะ
เนี่ย อืม
ป้าไป
ให้เราถ่าได้ไหม เราไป
เขาสิโละมานี่แหละแต่คนครูเนี่ยเจ้าได้ไปจ้ะ
เนาะ
อืมดิ
คนมาน้ำหลังพี่น้องยังพันฮอด
อืมดินสิได้อยู่ฮะ นั่งอยู่บ่ตะกี้คน
อืม
นี่ก็ต้องไปเจอหมู
นั่งยามอยู่เนาะ
ไปพูดคนว่าบอกคนเพิ่นให้ว่าย้อนที่ตูซ้ำ
ยืนในนี้
ขาหมา
ทีได้พาเอาพาถ่ายถ่ายเสียโกง
ไม่เชื่อมากเลยนะ
อืมมันได้เที่ยวไม่อยู่รอบก็แบบ
จะได้ส่งเลย
หาเงินไปแก้วพอหาบัด
ยังไม่ได้เลยได้เขียนหน่อยอยู่เลยเด้อ
ยิ้มกับโลกทางกลาง
แก้วใช้แก้วมาแง่
<laughs> ใช่แค่ปลอมแล้ว มันออกเบิดเลยก็ได้
กูกูนวดกับกูแง้มตำเดียวแล้วน้ำเบากับไอ้เคยตำเดียว
ทางหมดแล้วบ่ฮอดที่ได้
จากหน้าเขาจะเขาจงทางเนาะ
เขาก็จ้องไปช่อยไปช่อยเมี่ยนแหละ
อืม
อันนี้ก็คือยามแรงเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวยามแรง ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วยังแดดอยู่ อึ่งกะเกี่ยวได้สองเป่าเป่าที่สาม เกี่ยวใส่เป่าเอาพี่น้องไม่ได้เกี่ยวเป็นมัน เกี่ยวใส่เป่า เพราะว่าเกาะแต่ห่วงมัน ทีมงานเราเกี่ยว ลูกเข้ามัน เขาเจ้าเขี่ยวไปรอบหนึ่งละแล้วเขาก็ ปะให้ เจ้าของหน้าเพิ่นโบกเออพามาเกี่ยวเออพาก็เลยชวนสะอึ้งมาเกี่ยวแล้วก็ ส่วนน้องไผ่เรามาเกี่ยวนำ เกี่ยวน้ำกัน ไผ่เกี่ยวได้เกี่ยวเอา เขาเจ้าเอาให้ แบบว่าเขาเจ้าแบบเขาเกี่ยวเอาแล้วได้ร้อยได้ร้อยเป่า วันนี้แล้วเขามาให้เอาเกี่ยวลูกมัน กระตึงนะพี่น้องเอ้ย เข้าสะออน เม็ดข้าวบึงตึง โอ้ยมีแห้งเด้ลมพัด เนื้อผาก็เราเกี่ยว ซึ่งก็เกี่ยว เต็มเป่านี่แล้วก็พ่อละซึ่งค่ะเอาเป่ามาน้อยเอาเป่ามาสามเป่า เออเอาเป่ามาสองเป่ายืมเป่าเขาเป่าหนึ่ง ถ้าเกี่ยวเป็นมัดแล้วมันมัดยะ ว่าห้าเอาเกี่ยวแต่ห่วงมัน ผู้ทางพุ่นกะ สี่โมงห้าโมงก็พัก ห้าโมงหรือหกโมงแหละพากันกลับแดดอ่อนเกี่ยว ไปเรื่อยๆ เอาเด้อพี่น้อง อากาศเย็นแล้วตอนนี้ เกี่ยวใส่เป๋า เต็มเป๋านี่ก็กลับเลยพี่น้องเลย มีแต่เม็ดตึงๆเข้าก็ได้ ข้าวสะอึ่งกะได้สามเป่าพี่น้องกำลังย่อขึ้นรถไถ ให้เบ้านุยเพิ่นย่อขึ้นให้ ฝากรถเขาเจ้าเมื่อตอนนี้ก็สิได้กลับเลย สิขี่รถจักรเมื่อก็ผา
ไปขึ้นไปได้
กับน้องเตะน้องพัน น้องเต็มรถไถ เมื่อแล้วก็ตากแล้วก็เหยียบ ซ้ำได้กิน ซ้ำได้เป็นเม็ดข้าวเปลือก
เติบได้ ไล่เลย
อืม
นักเติบได้วะ
อืม
เมื่อทั้งโค้งทั้งโค้ง
นักเติบเลย
ทั้งหมดทั้งหมดทั้ง
เดี๋ยวพี่น้องเต็มรถไถเลย
ได้อยู่นักปานนี่มันไม่ได้อยู่ละ
มันเต็มโอ้
มามาเบา
โอ้
มันให้จักหน่อย
นักมันให้คมลงอ่ะมีปานขึ้น
เมื่อข้างๆสบายพี่เลย
ยายพอบ่ได้ใส่ไว้ยาย
อันนั้นเมื่อใส่รถจักรเมื่อเป่าหนึ่ง
คือบ่ใส่หมดเลยใส่
อยากใส่รถไถและใส่จักรเมื่อ
ยากได้สิจะจับได้
ใส่รถเบิดเลย
ที่จะจับยากได้ตกเนี่ยตกตกเลย
อันนี้กาเคี้ยวมาก โอ้ อาหารเซฟ
เกือบให้แม่ ทำไม
ไปข้างใดก็บริขาดเด้ออาหารนี่
ไปห้างเด้อเกือบเฮาฮะกับเกี่ยว
แนวขึ้นมาก
เนี่ยมาก
เกี่ยวหมากมาพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวบ่ได้เกี่ยวหมากเลย
เอานี่ตัวนี้
ข้าว
ลงไปนะ
พอใจ
เขาเกี่ยว เนี่ยนี่ให้จอก
นี่มันไม่หมายกัน
มาจะถือเอาว่าไปนั่นนี่ที่
ไปกลับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องตัวติดตาม
ใกล้ ไปติดรถ
พา
สบายดีพี่น้อง
ติดรถคิว
นี่ก็ได้กลับละ
ไปกลับ กลับกลับบัดนี้
อย่างนี้
โอ้บ๊ายบายบายในพัน
บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยเมื่อเด้อบัดนี้เด้อ
มาก่อน